สวัสดีครับน้านาเพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้เราก็ มาหาเห็ดโคนนะครับ เรากลับบ้านมาจังหวัดอุบลนะครับมาหาเห็ดโคนกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปตกปลานะครับ เห็ดก็ออกข้างบ้านเลยนะครับ เก็บมาแล้วนะครับ ตะกร้าหนึ่ง
นี่ไง
นี่ครับผู้ช่วยหาเห็ด ไหนครับเจอยัง
เจอแล้วหนึ่งดอก นี่ไง
เป็นหัดเห็ดโคน เป็นพันธุ์ที่ไม่ใหญ่นะครับ เราก็เริ่มเก็บกันเลยนะครับ นี่ดอกสวยๆเลยนะครับอ่อนๆเลย
นี่ไง
สุดยอดเลยนะครับนี่พี่สาวนะครับ เมื่อเช้าเราก็เก็บตรงนี้ไปนะครับเห็นตะลอย ก็ไปดูต่อทางฝั่งนู้นนะครับ อยู่ข้างบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกนะครับกำลังเกิด นี่ครับเกิด ข้างๆบ้านเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สามดอก มีอีกไหมตรงนี้
นี่นี่
ไหน
นี่ไง
นี่ครับแต่แตกแล้วนะครับ
นี่
เป็นเห็ดโคนเห็ด
ก็นี่ไงนี่
โคนข้าวดอนะครับ
เห็ดโคนน้อยหรือเปล่า
ตัวนี้
นี่
สวยๆเลยนะครับตัวนี้
นี่นี่
กำลังเกิด อย่าไปบายแห้งแล้วมันจะเกิด นี่ครับสองดอกใกล้ๆกัน อันนี้ดอกแตกดอกแตกเก็บเลยครับ มันไม่โตแล้ว
นี่นี่สามดอกใหญ่เอาไหม
เดี๋ยวให้มันโตก่อนครับค่อยมาเอา สามดอกเลยนะครับตรงนี้
นี่
ตรงนั้นอีก นี่อีกครับนี่ นี่อีกดอกหนึ่งกำลังเกิด
นี่อีกเนี่ยกำลังขึ้น
นี่อีก เล็กๆเลย แทบจะมองไม่เห็น
อืม นี่ไงเนี่ยเล็กๆเนี่ย
ตัวนี้อีกเล็กๆ
ตอนเย็นค่อยมาเก็บต่อ
โอเคครับแล้วก็ เก็บ ตัวที่ดอกสวยๆก่อนนะครับ พวกดอกเล็กๆเดี๋ยวเรามาเก็บต่อนะครับตอนเย็น ก็ไปดูเห็ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับ
เลยไปฟังคนนั้น อันต่อไปยางใหญ่
นี่ครับ
เขาเก็บแจกแตนเบิด
คุณแม่คุณพี่น้าๆกำลังช่วยกัน ขูดขาเห็ดอยู่นะครับ ก็ได้มาส่วนหนึ่งครับ ประมาณสี่ห้าโลครับเห็ดกองนี้ กำลังขูดขากันอยู่นะครับ
เก็บที่หายไปบ่ดอก เดี๋ยวสิเบิดเนี่ยเบิดเนี่ย
โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะไปหาเห็ดกันต่อนะครับในป่าไม่รู้จะได้ไหม โอเคครับ